สุขสันต์วันปีใหม่ ท่านสาธุชนผู้ฟังรายการคนรักธรรมทุกท่าน ทางที่เป็นพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวลาว พี่น้องชาวเขมร พี่น้องชาวเวียดนาม พี่น้องชาวพม่า ชาวอินโดนีเซีย และอาเซียนทุกท่าน ที่สามารถติดตามรายการรับชมรับฟังรายการนี้ได้ ก็ ปีเก่าก็ผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผ่านไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้คืบคลานเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลายวัด ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกันเพื่อให้เกิดสิริ สวัสดีโดยเฉพาะ ได้เน้นกิจกรรมทางจิตใจ เป็นหลัก กิจกรรมทางจิตใจที่เราทำกันโดยทั่วไปเมื่อมาถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่นก็คือมักจะ มีการมาที่วัด แล้วก็สวดอิติปิโส อิติปิโสร้อยแปด <laughs> อิติปิโสร้อยแปดในความจริงแล้วก็คือการสวดเน้นย้ำ พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระคุณของพระธรรม และพระคุณของพระสงฆ์ การสวดถึงร้อยแปดครั้ง แสดงว่าเน้นย้ำ ให้พระคุณนั้นซึมซับ เข้าไปอยู่ในภายใน ขณะเวลาที่สวด เราก็จะได้เกิดความสงบเพราะได้ส่งเสียง ส่งจิตไปตามเสียงที่สวดนั้น แล้วก็ถ้าหากเรา ไม่ส่งใจไปที่ใดเลย ปล่อยจิตอยู่กับสิ่งนั้นก็เรียกว่าทำจิตให้ว่างจากความคิดเรื่องอื่นจดจ่ออยู่กับเสียงสวดเพียงอย่างเดียว ก็เท่ากับว่าทำให้เกิดการพักใจ และก็เป็นสุขในทุกขณะที่เรากำลังสวดนั้น สวดกันไปถึงวันที่หนึ่งมกราคม ก็กลายเป็นสุขสันต์วันปีใหม่ ก็คือสวดไปแล้วจนกระทั่งเข้าสู่ปีใหม่ จิตใจก็มีความสุข ด้วยอำนาจของพุทธานุภาพธรรมานุภาพและก็สังฆานุภาพนั่นเอง อันนี้เรียกว่าสุขสันต์วันปีใหม่ ในกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันกระทำ พอถึงช่วงเช้า ไม่ว่าในประเทศไทยหรือในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็กลับไปเตรียมอาหาร ของสักการะต่างๆนำมาทำบุญที่วัดกันต่อนำมาตักบาตรเช้าบ้างตักบาตรเพลบ้าง ตามแต่สถานการณ์ที่จะสะดวก ถ้าในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มักจะมาตักบาตรกันในตอนเพล เพราะตอนเช้าการเดินทางไปมาหรือออกจากบ้านค่อนข้างลำบาก เพราะว่าฉลองปีใหม่กันดึก แต่ก็ไม่ลืม วัดวาอารามที่จะได้มาร่วมกันทำกิจกรรมของวันปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นกิจกรรมทางชาวพุทธที่เฉลิมฉลองวันปีใหม่กัน ในลักษณะแบบนี้ให้จิตใจรู้สึกว่าสบายสะอาดสว่างสงบนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราพูดกันถึงความสุข ที่เรากล่าวว่าสุขสันต์วันปีใหม่ ที่เราอำนวยพรสุขสันต์วันปีใหม่ จะมีอยู่สองคำสุข ก็คือทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น แล้วก็สันติสันก็คือความสงบ นั่นก็หมายความว่าได้ทั้งความราบรื่นร้ายอุปสรรค และขณะเดียวกันชีวิตก็เดินไปบนเส้นทางของความสงบ และในที่สุดที่ความสุขจะต้องกำกับด้วยความสงบนั้น เพราะว่าความสุขจะไม่แท้ ถ้าหากเราไม่มีความสงบ แต่ถ้า เป็นความสุขต่างๆเป็นความสุขแท้ๆเราก็จะได้ จากความสงบนั่นเอง ทีนี้ความสุขของโลกโลก ก็คือความสุขที่อิงอามิส ความสุขจากเนื้อหนังความสุขจากการเล่นความสุขเกิดจากการเพลิดเพลินความสุขจะเกิดจากการกินการบริโภคการเสพ ความสุขเหล่านี้ล้วนจะต้องใช้เงินทองไปซื้อ แทบทั้งสิ้น ทีนี้ถ้าไม่มีตัวสันติมาเป็นตัวกำกับ คือมีความสุขที่เปี่ยมด้วยความตื่นเต้น ร้าวใจ เร่าร้อนยิ่งตื่นเต้นยิ่งเร้าใจยิ่งเร่าร้อนก็ยิ่งไขว่คว้ายิ่งแสวงหาไม่ต่างไปจากเวลาไฟไหม้ ก็เชื้อใส่ไฟเข้าไปเรื่อย เมื่อเอาเชื้อใส่ไฟเข้าไปไฟก็ยิ่งลุกโหมขึ้นโหมขึ้นโหมขึ้นไฟไม่มีวันมอดดับ ไฟกิเลสก็เหมือนกัน ถ้าต้องการความสุขมากขึ้น ก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยหาเงินมาซื้อความสุขบำรุงบำเรอ เช่นบางคนมีความสุขเพราะเล่นการพนัน ก็จะต้องหาเงินมาให้มากพอที่จะเล่นการพนันได้มากๆเล่นได้นานๆเล่นได้บ่อยๆ เพราะถือว่าได้เล่นการพนันเป็นความสุข ได้ไปเล่นมีความสุขได้นั่งเล่นมีความสุข เล่นนานเท่าไหร่ก็มีความสุขเท่านั้นแต่ความสุขที่เกิดจากการพนันก็ต้องหาเงินมาไว้มากพอ เพราะในการเล่นการพนันมีทั้งได้มีทั้งเสีย หรือบางคราวก็เสียกันไปหมดตัวเลย อันนี้ก็เป็นความสุขแต่ไม่ใช่สุขสงบ สุขตื่นเต้นสุขร้าวใจ โดยเฉพาะสุขจากการพนันก็คือสุขที่จะต้องมีความลุ้นมีความเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา ทำไมจึงนั่งได้คืนสว่าง ก็มันเป็นสุขแต่เป็นสุขแบบไหนเป็นสุขร้อน มันนอนไม่หลับลุ้นเดี๋ยวชนะเดี๋ยวชนะ ชนะแค่นี้แล้วชนะขนาดนั้นชนะขนาดนั้นชนะขนาดนั้น ชนะไปชนะมาเอาแพ้ แพ้เสร็จบอกว่าเอาเดี๋ยวขึ้นทุนเล่นต่อเดี๋ยวขึ้นทุนเล่นต่อ เล่นไปเล่นมาก็หมดตัว นี่เรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่แท้สุขแต่ร้อนไม่เย็น ต่อไปสุขเจอเกิดจากการดื่มสุรา สุขเจอเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มเบียร์ เวลาฉลองกันมักจะมีสิ่งเหล่านี้ ทานเข้าไปมากจริงๆทานเข้าไปมากมันก็ร้อน ก่อนรับประทานก่อนดื่มหน้าตาก็เป็นปกติสุขดีสงบดี แต่พอดื่มเข้าไปแล้วมันก็ทำลายความสงบเลือดลมก็เดินผิดปกติ ที่หลายคนบอกเลือดลมจะเดินดีแต่ความจริงแล้วถ้าดื่มมากเข้าไปเดินผิดปกติหรืออาจจะเดินแบบติดขัด เวลานอนก็นอนลำบากเสียด้วย เอานี้ในกรณีที่บอกว่าดื่มเหล้า ดื่มสุราแล้วเป็นสุขนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นความสุขร้อน ไม่ใช่เป็นความสุขสงบ ความสุขร้อน ก็คือทำไปแล้วจะเดือดร้อนภายหลัง อย่างคนดื่มสุรายิ่งดื่มยิ่งเมา เมาแล้วก็ขาดสติ ไม่มีสติหมดความรู้สึกสมปัสสติสมปริดี แล้วก็เร่าร้อนบางคนต้องถอดเสื้อถอดผ้าออก นี่เรียกว่าเป็นความสุขเร่าร้อนแต่ทำไมจึงไปทำกันล่ะก็เพราะมีความสุข ทำไมเวลาปีใหม่ต้องฉลองกัน แล้วก็ขาดไม่ได้คือเหล้าบ้างเบียร์บ้างไวน์บ้าง ซึ่งนี่เรียกว่าเป็นตัวอย่างของสุขร้อน ไม่ใช่สุขเย็น สุขไปด้วยมีความสุขไหมมีแต่เป็นไงเร่าร้อน หรือว่าความสุขเรื่องของกาม ความสุขเรื่องของการเสพกาม ความสุขเรื่องของการเสพสุขทางกามมาสุข ทางเพศทางอะไรต่างๆเราจะเห็นได้ว่าก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไม่น้อย ดารา แชมเปี้ยนแชมป์นักกีฬาดีเด่นนักกีฬายอดเยี่ยม สามารถเอาชนะกีฬาได้ หลายหนหลายแห่งแต่ก็มาแพ้อำนาจของกฤษณาดำอยู่เป็นทาสของกฤษณาดำ ทำรายได้มามากมายเท่าไหร่ก็ต้องพาไปถมพาไปจ่าย นำไปใช้ให้แก่สิ่งที่จะต้องนำมาเสพที่นำไปได้ตัณหานี่เรียกว่าสุขร้อน สุขไปสุขมาเรียกว่าสุขทั้งตัวไหม้ไปเลยเป็นความสุขแบบสุขไหม้เกรียม สุขกอไก่ เรียกว่าที่บ้านครอบครัวสุขไปเลยร้อนจนสุขไปเลยไหม้ไปเลยเกรียมไปเลย เนี่ยบางคนมีทรัพย์สินมากมายเดี๋ยวไปได้คนโน้นเป็นภรรยาน้อยภรรยาน้อยไปแอบมีเด็กกับคนนั้นคนนี้มากมายในที่สุดเมื่อลุกคนขึ้นมาชี้ตัวลุกขึ้นมาชี้ตัวทรัพย์สินเป็นร้อยร้อยล้านก็ต้องจ่ายไปเพื่อให้แก่คนเหล่านั้น สาเหตุของการใช้จ่ายเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากกามสุข ซึ่งเป็นความสุขที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนความรุ่นร้อน เหมือนกับหาฟืนมาใส่ไฟ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่มีวันอิ่มที่เรียกว่าไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ กามก็ไม่มีวันอิ่มด้วยการเสพแล้วเสพอีก อ่างั้นผู้ที่ไม่รู้ความจริง ไม่รู้พิษภัยไม่รู้โทษของกามจึงตกอยู่ในกามหมกมุ่นในกามจึงต้องสูญเสียเงินทองจำนวนมากมายเพื่อกามประเภทนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตามนักข่าวติดตามดารา ติดตามนักกีฬาเด่นๆดังๆส่วนมากเอาชนะ ใครมาเท่าไหร่แต่มาแพ้ใจตัวเอง เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนชนะกี่ชาติกี่ภาษากี่พรมแดนทลายข้ามมาหมดแต่สุดท้ายมาแพ้ใจตัวเองเลยตายในหลุมรักนั่นเอง เสียหายในหลุมรักนั่นเองหมดเนื้อหมดตัวในหลุมรักนั่นเองเป็นหลุมแห่งความร้าวร้อนร้อนเหมือนไฟบรรลัยกัน แต่เป็นความร้อนที่ไม่รู้ตัวตกนรกแล้วก็ไม่รู้ตัว อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่คนแสวงหาความสุขกัน บางคนสุขเพราะมี มีแล้วมีความสุขมากนั่นคือมีอะไรครอบครองบ้านช่อง บางคนมีบ้านหนึ่งหลังซ้อนไม่พอก็สองหลังสามหลังสี่หลังสิบหลังยี่สิบหลังซื้อตุนเอาไว้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้ง แต่ปรากฏพอว่าราคาบ้านมันตก หาเงินไม่พอที่จะส่งค่าบ้าน หลายหลังเหล่านั้นในที่สุดมันก็ดูดมันก็กินทรัพย์สินที่มีอยู่ก็กลับกลายเป็นความทุกข์ หรือเรียกว่ามันเป็นความสุขกอไก่เป็นความสุขที่ไม่เอาเจ้าของบ้าน ผู้เคยกระยิมยิ้มย่องว่ามีความสุขเหลือเกินนั้นนั่งคอตกร่าวร้อน ร่ำไห้เพราะความทุกข์เหล่านั้นมาเยือนเพราะความสุขไม่เกรียมได้มาเยือน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าตัวอย่างของสุขเพราะได้มี บางคนมีบ้านมากก็มีความสุข บางคนมีรถยนต์มากมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันพอรถยนต์เหล่านั้น พังบ้างประสบอุบัติเหตุบ้างก็เป็นความสุขที่กลับมาไม่เจ้าของ กลายเป็นความสุขไม่เกรียม นี่เป็นความสุขไม่เกรียมและความสุขเหล่านี้ที่ว่าไม่เกรียมเพราะเป็นความสุขที่ต้องลงทุน จึงไม่ใช่สุขสันต์แต่เป็นความสุขร้อนสุขไม่แล้วก็สุขเกรียม อันนี้เรียกว่าเป็นความสุข ตามแบบโลกโลกโดยทั่วไปคือความสุขที่ไม่เกรียมนั่นเอง นอกจากนี้ความสุขเพราะตำแหน่ง มนุษย์บางพวกก็ อยากมีตำแหน่งได้เป็นตำแหน่งทางการเมืองเรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้ ก็คิดว่ามันมีความสุข ก็เลยต้องทำอย่างไรต้องทุ่มเงินซื้อมาเมื่อซื้อมาแล้วก็รักษาเอาไว้ รักษาไว้ในที่สุดมันก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ไม่ได้รักษาไว้ไม่ได้อยู่ไม่ได้หลุดมือไปพอหลุดมือไปก็ยังโหยหาดิ้นรนไขว่คว้าที่เหลือก็สุขไม่เกรียมมันไม่ตัวเองมันไม่ทรัพย์สินและดูไปดูมามันกำลังจะไหม้ประเทศ เพราะเนื่องมาจากว่ายอมไม่ได้หยุดไม่ได้เพราะอยากเหลือเกิน อยากได้ตำแหน่งที่สูญเสียไปนั้นในที่สุดก็ก่อความวุ่นวายเดือดร้อนด้วยประการต่างนางนานาตนเองบ้างผู้อื่นบ้างเพื่อมาตอบสนองการได้รับตำแหน่งที่เรียกกันว่ามีความสุขนั่นเอง ดังที่กล่าวมาแล้วความสุขเหล่านี้ล้วนเป็นความสุขที่ไม่สรร ไม่มีสันติ ไม่มีความสงบเลยกลายเป็นความสุขจอมปลอมความสุขที่เหมือนกับพยับแดดความสุขที่เหมือนกับฟ้าแลบ ที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ผ่านไปไม่มีวันหมดวันสิ้นมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ทุกข์ทรมานดิ้นรนไขว่คว้าแสวงหาก่อนได้ความสุขนั้น ก็มีความทุกข์ทรมานเหลือเกินเป็นความสุขที่แลกมาด้วยความทุกข์จึงไม่มีความสุขสันติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเน้นหรือว่าชี้ทางของสุขสันติเอาไว้หลายทางด้วยกัน เช่น ความสุขอันเกิดจากการทำบุญสุขโขปุญญัสสะอุจจโย ในการทำบุญนั้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีความสุขนั้นไม่ต้องใช้จ่ายแพงแต่ประการใด แม้ข้อที่หนึ่งจะเริ่มต้นในการให้ทานแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องนำเงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นมาทุ่มเทให้ทานเพื่อจะได้ความสุข แต่ทานที่แท้จริงต้องเป็นอภัยทาน และเป็นธรรมทานจึงจะมีความสุข อามิสทานถ้าทำไม่เป็นก็เป็นทุกข์เช่นไปกู้ไปยืมเขามาทำบุญก็มามีความทุกข์ในภายหลังไม่สุขสันติแต่สุขเร่าร้อนหรือปัจจุบันนี้ให้ระวังระวังและระวัง หลายหลายวัดกำลังแนะนำให้ญาติโยม เรียกว่าให้ความสุขแบบผ่อนส่ง ทำบุญแบบผ่อนส่งเช่นว่าไปรับเสาเขาไว้ต้นหนึ่งราคา สามพัน เหรียญก็ส่งจนหมดภายในสามปีเหล่านี้เรียกว่าทำบุญผ่อนส่งการทำบุญผ่อนส่งนั้นคือทุกข์ทั้งแท่งเพราะกราบใดยังไม่ส่งหมดทั้ง สามพัน เหรียญก็นั่งทุกข์ต่อไปดิ้นรนต่อไปไหนจะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ยังห่วงต้องส่งวัดส่งให้ศาสนาโยนี่เราว่าทำบุญถ้าทำไม่เป็นก็กลายเป็นความความทุกข์เหมือนกันเป็นความสุขร้อนก็เท่ากับเป็นความทุกข์เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่านักการศาสนากำลังแปร สภาพศาสนธรรมอันเป็นแหล่งกำเนิดของความสุขแท้ให้ไปสู่ความสุขเทียมแบบโลก นั่นก็คือ เช่นมีการผ่อนส่งการทำบุญอาจจะซื้อที่ดินให้วัดสร้างพระ หรือทำอะไรก็สุดแล้วแต่ล้วนแต่ต้องมีรายการผ่อนส่งทั้งนั้น อันพุทธบริษัทที่ได้ยินอย่างนี้ก็เรียกว่านำไปคิดดูเถิดมันจะเป็นบุญได้อย่างไรเมื่อก่อนทำก็ทุกข์วิตกกังวลกำลังทำก็ทุกข์ทำแล้วก็มีความทุกข์มันไม่มีบุญ ฉะนั้นการทำบุญแม้อามิสทานก็จะต้องให้ทานตามสติให้ทานตามกำลัง อย่าให้ทานแบบทุ่มสุดๆทุ่มแบบหมดเนื้อหมดตัวจนกระทั่งบ้านไม่มีอยู่ลูกไม่มีค่าเล่าเรียนอันนี้เรียกว่ากำลังทำบุญกันในทางที่ผิดอย่างร้ายแรง แล้วก็กำลังมีนักบวชกลุ่มหนึ่งนักบวชพวกหนึ่ง กำลังมอมเมาประชาชนให้ทำบุญในลักษณะอย่างนี้ทุ่มแบบหมดเนื้อหมดตัวทุ่มแบบสุดๆแล้ววัดก็รวยเอารวยเอามั่งคั่งเอามั่งคั่งเอาเมื่อร่ำรวยแล้วก็ไม่ได้รับบุคคลที่ทำบุญเหล่านี้ไปอยู่ด้วยปล่อยให้ยากให้จนต่อไปกันนี้เรียกว่ามองดูมันก็ผิดแล้ว ด้วยเหตุนี้การทำบุญบุญญาสุขที่เรียกว่ามีบุญก็คือทำตามธรรมดาไม่มากไม่น้อยทำตามสติกำลังทำแล้วรู้สึกมีความสุขกับการเสียสละอย่างแรงก็ทำเถอะนั้นได้บุญกันแบบเต็มๆต่อไปนอกจากนี้ทำบุญด้วยการสมาทานศีลบ้างทำบุญด้วยการให้อภัยบ้างทำบุญด้วยการให้ทำบ้างสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นความสุขแท้ไม่หวนกลับมาเร่าร้อนในภายหลังความสุขเพราะความอ่อนโยนความสุขเพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสุขช่วยเหลือบุคคลอื่นความสุขเพราะทำความเห็นให้ถูกให้ตรง ความสุขแม้เกิดได้ง่ายง่าย ด้วยการอนุโมทนาหรือแสดงความยินดีต่อบุคคลอื่นเวลาบุคคลอื่นได้ดีอันนี้ก็เป็นความสุขใจแล้วโดยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องมีอามิสไม่ต้องกลับมาทุกข์ในภายหลัง นอกจากนั้นยกระดับความสุขไปสูงขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสมาธิสุข โดยปกติธรรมดาธรรมชาติสิ่งที่จะประมวลผลหรือสิ่งที่แสดงว่าสุขหรือว่าทุกข์นั้นขึ้นอยู่กับใจ ดังที่เราได้ทราบโดยทั่วไปว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจ ทีนี้ใจจะสุขเป็นอย่างไรใจสงบเป็นสุขแต่ใจที่วุ่นวายใจที่แล่นเป็นทุกข์ใจที่สงบเป็นสุขใจที่วุ่นวายเป็นทุกข์ ใจเย็นเป็นสุขใจร้อนเป็นทุกข์ ที่จริงตัวสุขตัวทุกข์อยู่ตรงนี้ การแสวงหาเหตุปัจจัยมาเสริมมาเติม การมีการได้บริโภคก็ตามการได้ มีได้เป็นได้อะไรต่างๆก็ตามสุดท้ายก็มาลงรวมที่ใจ ถ้าเป็นแล้วใจเย็นใจสงบก็มีความสุขไปแต่ถ้าเป็นแล้วใจยังไม่เย็นใจยังไม่สงบใจยังมีความต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก็มีความทุกข์ทรมานต่อไป สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ในก่อนทำการภาวนาสุขเกินจากการภาวนาหรือภาวนาสุขก็เรียกว่าให้เข้าใจว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจถ้าทำใจได้ไม่ให้เราร้อนไม่ให้แล่นไม่ให้วิ่งก็เรียกว่าทำใจให้เป็นสุขความสุขชนิดนี้ไม่ต้องจ่ายเงินแพง แต่ว่าปัจจุบันนี้แม้แต่เรื่องสมาธิก็มีการขายจ่ายเงินอยู่ดี ทั้งๆที่ว่ามันเป็นความสุขที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่ก็มีคนเฉลียวฉลาดเปิด meditation course ขึ้นมาเปิดชั้นสมาธิขึ้นมาใช้จ่ายแพงเสียอีกมีฝรั่งหัวใสหลายคน บอกว่าฝรั่งชอบสมาธิก็เลยสร้างบ้านหรูๆในทำเลดีๆบรรยากาศหรูๆก็เก็บเสียวันกับคืนห้าสิบเหรียญพร้อมอาหารสอนสมาธิแบบจ่ายเงินอันนี้ก็เรียกว่านำเอาหลักธรรมชาติที่มันดีงามแล้วก็ทำได้ง่ายๆนำมาขายเสียอีกแล้วขายดีเสียด้วย เพราะฉะนั้นของธรรมชาติหลายอย่างมันขายดีคลื่นวิทยุเอ่ยคลื่นโทรทัศน์เอ่ยตลอดถึงโทรศัพท์ต่างๆที่ขายของธรรมชาติที่มีอยู่มันกลายเป็นขายดีไปหมดฉะนั้นปัจจุบันนี้แทนที่ว่าสมาธิคือความสุขที่ไม่ต้องซื้อ สมาธิคือความสุขที่คนสามารถจะลิ้มชิมได้กันเองเมื่อทำใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวทำใจให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันขณะมีความฉลาดในการปล่อยให้ ความทุกข์ความเครียดมาแล้วก็ผ่านไปที่เรียกกันว่ามีปัญญาแบบนี้ก็เป็นความสุขที่ไม่มีเชื้อความสุขที่ไม่มีการเดือดร้อนในภายหลัง แต่ว่าก็ยังมีสำนักหลายสำนักนำสมาธิออกมาขายนำสมาธิออกมาโฆษณาแล้วก็บอกในนามสมาธิสามารถปลุกเสกพระขลังได้สามารถปลุกเสกพระเครื่องได้อันในที่สุดก็นำเอาสุขฟรีๆสุขสุดยอดมากลายเป็นสินค้าจนได้แล้วก็กลายเป็นว่าความสุขทุกอย่างต้องเล่นไขว่คว้าในความเป็นจริงแล้วถ้าเข้าใจสภาวะตามความจริง ศึกษาจิตตามความเป็นจริงว่าจิตนิ่งจิตสงบเป็นสุขจิตวุ่นวายเป็นทุกข์แล้วก็กล่าวได้ว่าความสุขนั้นอยู่แค่ปลายจมูก ไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาเดือดร้อน ด้วยเหตุนี้เองในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เราก็จะเห็นว่าหลายคนแสวงหาความสุขในวันปีใหม่กันแบบแปลกๆแต่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ความลี้ลับตามธรรมชาติว่าความสุขแท้อยู่ที่ใจ นั่งทำใจให้สงบก็เป็นความสุขแล้วก็ไปหาความสุขโดยการดื่มบ้างโดยการเล่นบ้างโดยการเที่ยวบ้างโดยการเดินทางไกลบ้างบางคนก็เรียกว่าขาไปไปเป็นคนขากลับกลับเป็นผีที่ประเทศไทยแต่ละปีตายสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยคนก็เนื่องมาจากว่าขาไปเป็นคนขากลับเป็นผีอะไรทำให้เป็นผีมากที่สุดก็ดื่มเหล้าเข้าไปเรียกว่าฉลองด้วยอาศัยอามิตรอาศัยเครื่องช่วยให้เกิดความสุขในที่สุดก็ไม่สุขแท้ด้วยเหตุนี้เองในวาระดิถีขึ้นปีใหม่จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้มาคิดเสียใหม่เข้าใจความสุขเสียใหม่ว่าความสุขแท้อยู่ที่ใจ เพราะความสุขแท้อยู่ที่ใจก็ไม่ทำใจให้เดือดร้อนวิธีการใดที่ทำใจให้หยุดให้สงบให้เย็นก็ลองทำอย่างนั้นเดินก็ได้ยืนก็ได้นั่งก็ได้ก่อนทำรู้สึกตัวทั่วถึงกำลังทำรู้สึกตัวทั่วถึง ทำแล้วรู้สึกตัวทั่วถึงเป็นการหาความสุขแบบฉลาดไม่หาความสุขแบบหลงหลงมาหาความสุขกันแบบใหม่เรียกว่าสุขสันติหรือความสุขแท้เพื่อเข้าถึงความสุขนิรันดร์ที่ไม่มีผลปนเปื้อนไม่มีเชื้อไฟติดมาย่างจนกลายเป็นสุขก่อไก่เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินคำว่าสุขสันต์วันปีใหม่ทั้งวันนี้และตลอดไปก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายหลังจากไปแสวงหาความสุขต่างๆออกไปไกลตัวอย่าลืมกลับมาที่หัวใจมีเวลาว่างมานั่งดูใจเดินก็ดูใจ นั่งก็ดูใจไปไหนก็ดูใจใจสงบใจเย็นเป็นสุขใจวุ่นวายใจร้อนเป็นทุกข์ให้เย็นมากกว่าร้อนชีวิตก็มีความสุขตามสมควรสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเปลี่ยนแปลงความคิดเสียใหม่ว่าความทุกข์ความสุขอยู่ไม่ไกลแต่สุขทุกข์อยู่ที่ใจแล้วก็ใจที่มีสติมีสมาธิมีปัญญาเป็นใจที่มีความสุขเมื่อใจมีความสุขร่างกายก็มีความสุขกายมีความสุขก็มีอายุวรรณะสุขภละตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ